ที่กูไม่มาหรอกูไม่หาเจ๊มาหรอก
นี่ครับ
มึงหัวสวยละมึง
มือขับฝีมือดีแต่ขี้บ่น แต่ฟังเสียงแล้วนะ มีมีดก็นำอยู่วะโอ้ เพื่อนเจ็บหมดแล้วเนี่ย นำเลยมีมีดนะ
มึงนำเลย
มีดมึงอะ เออใช้ดิ
ไม่เอา
ไอ้เหี้ย
มันดูคุกคาม ใช่บอก
โอ้กูบอกคุกความก่อนหรือ
มึงบ่เห็นเลย
เปิดอาซ่าเนี่ยรูน
ไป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 
เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตากันนะครับ ว่า บ่นชิบหายบ่นตลอดทางแล้วเห็นน้ำตกจะทำหน้ายังไง อี กูจะลง YouTube เราได้ยินเสียงน้ำตกชัดมาก น่าจะใหญ่ น้ำตกอะไรนะหักบา
ผ่านป่า
อ๋อ น้ำตกพานบานะครับ แต่บาร์รถจรูญนี่
จะไปแล้วอ่ะ
มือขับท่องเที่ยวของเราจะไปแล้ว
บักนัดก็บ่นเป็นทางแบบเนี้ย เหี้ยหนักกว่าไอ้ ขึ้นแสลงหลวงมั้ง
อืมเบากว่าดี มันไม่มีเนิน ถ้านัดมาด้วยมันจะถึงไหมเนี่ย ถ้ารถมันอะ
ไม่ถึง มันไม่ถึงตั้งแต่แรกละ
มึงว่ามันใจบ่ถึงเหรอ
แต่มันถึง
ใจมันถึงแต่รถมันบ่ถึง
เออ ถ้าไม่ใช่รถมันมันถึง
มึงบอกว่า <laughs>
เฮ้ยข้อท่าว่ะ
เนี่ยเนี่ยพูดชัดๆดิ ไอ้เหี้ยแม่ง
เงียบแต่ไปเจอของ
คน มีคนด้วย โอ้โห โอ้ยสวนว่ะ มีสาว เราแอบเข้าข้างทางกันไหม
นี่ตรงนี้
โอ้โหลุ้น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 
จะรีบลงเลย
คนด้วยก้มด้วยก้มด้วยบอกเห็นเรา
เออ
โอ้ย ลุ้น
เออไป
กูบันใส่กิ่งไหน
ฮะ
กูบันใส่กิ่งไหน
เออฟังให้อยู่
โอ้มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้ว
บุหรี่มึงอะ
ขอบคุณครับ โอ้ โอ้
แข็งมาพี่แบงค์เดี๋ยวยก เกิดยกพี่แข็งทุกวันนะ
โอ้
มีลงอยู่นี่เหรอ
โอ้โห พูดใหม่สิวนวนตลอดห้ากิโล พูดสิ
ไม่รู้ไม่ได้พูดเลยนะ
นี่ <laughs> โอ้ อื้อหือ กว่าได้มามึงจะเสียใจนะ
อะไรคุณลงทำไมอ่ะ
ประมาณแก่งโสภาเลยวะเนี่ย